สวัสดีครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะ วันนี้พาทุกคนนะครับ มาอยู่กับ MASSEY FERGUSON นะ390 ลงผาน7นะ กับลุงต่อยนะครับ ดินแข็งๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าจะเข้าหรือเปล่านะ แต่ที่สังเกตนะ แทบไม่เข้าเลยนะครับ ลงผาน7นะ ไม่เข้าเลยนะ แค่เอาตออ้อยออกนะครับ นี่นะ ใบมีดไม่ลงเลยนะครับ โอ้ ดินแข็งมาก ไม่น่าไหวนะ กับผาน7ไปแล้ว นี่นะ แค่เอาตออ้อยออกนะครับ แต่ไม่ลงนะ ดินไม่ลงเลย โอ้ดินสุดยอดจริงๆนะ แข็งมากเลย ไปนะครับ MASSEY FERGUSON นะ390นี่นะ ดูร่องรอย ไม่ลงเลยนะฮะ นี่นะครับ วิ่งลงมาแล้วนะ กับลุงต่อยนะ ไถไม่เข้าอยู่แล้วนะ ดินแบบนี้นะครับ แต่ แค่เอาตอออกนะครับตออ้อยออก นี่นะ ดินแข็งจริงๆนะครับ ฟอน5,000นะ ลงผาน3นะแทบไม่ได้เหมือนกันนะครับ เมสซี่ลงผาน7นะ นี่เมสซี่ แค่ขูดหน้าดินไปนะครับ เอาตออ้อยออกนะครับ แปลงนี้ก็เตรียมปลูกใหม่เหมือนกัน ดินแข็งจริงๆนะ ผ่านแทบไม่ลงเลยนะครับ เมสซี่ วันนี้เจอของแข็งนะ โอ้ฝุ่นมองไม่เห็นตัวรถเลยนะครับ ฝุ่นเยอะด้วยนะ สำหรับ MASSEY FERGUSON ดินแข็งฮะบนแล้ว ไปแล้ว ไม่ไหว ดูนะ ผานเด้งเลยนะครับ นี่ ไม่ได้จริงๆนะครับดูนะครับโอ้ ไม่ไหว เจอดินแบบนี้ <laughs> ไม่ไหวฮะ ดูรถ นี่ไถเอามันหรือว่าสนุกครับเนี่ย เป๋ไปเป๋มา ไม่ไหวฮะ <laughs> โอ้ยเอามันอยู่คนเดียวเลยนะ เอาถอยตั้งหลักใหม่ ดินแข็ง <laughs> ดูนะฮะ ไม่ได้เลย โอ้ เจอดินแบบนี้ก็ไป ดูนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพาทุกคนมาดูดินแข็งๆนะกับ MASSEY FERGUSON 390 นะลุงต่อย ไม่น่าจะไหวนะแบบนี้ กับการ ไถตออ้อยออกนะครับและปลูกใหม่ นี่นะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ